แม็กโฟ แก้ยางหน้าตาย แก้ยางไตนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตาย ลองใช้ดูครับ ไม่ใช่สัตว์ แม็กโฟ อะมิโนคีเลต สูตรเข้มข้น มีธาตุอาหารครบ สิบแปด ชนิด ตามที่พืชต้องการ สามารถฉีดบำรุงหน้ายาง เพิ่มน้ำยางได้อย่างมีประสิทธิภาพ บวกกับปุ๋ยชุดซอง แม็กโฟ ผสมผสานประกอบกันเป็นปุ๋ยที่ฉีดพ่นบำรุงต้นยาง ฟื้นฟูต้นยาง หรือหน้ายางกรีด ได้อย่างดีมีประสิทธิภาพสูง ทำให้ผลผลิต น้ำยางดีขึ้น เปอร์เซ็นต์ยางดีขึ้น สามารถฉีดได้ ตลอดเวลาหรืออย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ที่บริเวณหน้ายางกรีดหรือบริเวณลำต้น ของต้นยาง ได้เลยครับ ผมภูมิวีรพัฒน์สัมปภัยจึงใกล้จะขอแนะนำ สูตรพิเศษนี้เพื่อบำรุงหน้ายางและสวนยางของท่าน ให้มีประสิทธิภาพ และ มีน้ำยางออกอย่างสม่ำเสมอ ชุดปุ๋ย แม็กโฟ ฉีดต้นยางนี้สามารถใช้ได้อย่างน้อยเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วแต่ความสะดวกของ เจ้าของสวนยางนะครับ การฉีดพ่นบ่อยก็เพื่อบำรุงต้นยางให้มีความสมบูรณ์สูง สามารถ ผลิตน้ำยางได้ ตลอดเวลา ทั้งกลางวันและกลางคืน หรือ ในฤดูกาลผ่าแล้ง ก็สามารถกรีดยางได้โดยมีน้ำยางไหลให้ตลอดเวลา เพราะต้นยางนั้นมีปุ๋ยมีพลังงานที่ดี หน้ายางนิ่มกรีดง่าย น้ำยางไหลนาน เปอร์เซ็นต์ยางดี เป็นที่ต้องการของพี่น้องชาวสวนยางเป็นอย่างมาก ซึ่งผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยได้คิดค้นสูตร
บ่จับหน้ายางแค่เม็ดมิตะแลนออก
มาให้นะครับ บ่ายโมงครับ หยดดีมาก
ถอยแล้วมีด มีดมีดมีดมันถอยแล้วมีด มีดอุทัยลาเฮานี่แข้งทิม
แม็กโฟ
มีดมันย่านแล้วมันว่าพ่อแล้ว
กับ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สวนของคุณพี่สุชาติครับ เวลาบ่ายโมง ทดสอบการกรีดยางช่วงเวลาบ่ายโมงตรง ออกดีมาก
พ่อกูกับตัดอย่าง
ปกติเขากรีดกันไหม จะสังเกตได้นะครับว่าเนื้อยางเปอร์เซ็นต์ยางนั้นมีความเข้มข้นสูง เปอร์เซ็นต์ยางดี หน้ายางนั้นออกอย่างสม่ำเสมอ มีพลังงานการหยดอย่างต่อเนื่อง และไหลดีไหลนาน หนึ่งถึงสองมีดโดยประมาณครับ ต่อหนึ่งถ้วยหนึ่งโผ อันนี้ก็ถือว่า เป็น สิ่งที่พี่น้องชาวสวนยางมีความต้องการเพื่อผลผลิตยางที่ดี ยางมีคุณภาพ และมี ผลประกอบการที่ดี ผมภูมิวีรพัฒน์สัมภไพขอแนะนำครับ